สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนนี่ ไม่เห็นเจ๊แก้วเลยนะจะให้เก็บบรรยากาศแบบสวยๆไปเลยเนี่ยยิงยาวเลย สวยมาก นู่นน่ะ เห็นไหมนู่นน่ะสวยไหม บ่แม่นทะเลจ้ะทะเลสระลีจ้ะ ข่อยก็บ่ฮู้เด้ข่อยอยู่นี่ตั้ง20 ปีแล้วลูกพามาเนี่ย แสดงว่าลูกมันมาเที่ยวบ่อย ข่อยบ่ฮู้ดอกข่อยบ่ฮู้ดอกว่าเขาเฮ็ดตะพานอันมีน้ำมีเนิ่มจังซี้ แล้วก็เขาก็ย่างออกกำลังกายกันตอนเย็นๆน่ะรับบรรยากาศลมเย็น ขอให้อัน ภูมิแพ้ข่อยหายเด้อข่อยมาต้อนรับโต้รับลมหนาวเนี่ยโต้รับลมเนี่ย พี่น้องเอ้ยมันงามหลายพี่น้อง เนี่ยเขามาออกกำลังกายกันพี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็นบ่เขามาย่างออกกำลังกายกันเขาเรียนน่ะ อากาศมันดีไหมพี่น้อง เขาเอารถมาจอดศาลานั่นน่ะ อันเนี่ยว่าอันอย่างอำเภอเนี่ยข่อยก็บ่ฮู้เด้ว่าเขาศาลากลางย้ายมาอยู่นี่แล้ว โอ้แม่ไม่รู้นะว่าศาลากลางมันย้ายมาอยู่นี่แล้ว โอ้ นู่นน่ะสวยเนาะพี่น้องเนาะเจ้าว่าบ่ สระบุรีจ้ะ ใครจะมาเที่ยวมาได้นะตรงศาลากลางใหม่ ที่ท่องเที่ยวใหม่ ยายแก้วก็ฮู้อาจจะอยู่ในไอทีวีอาจจะอยู่นานแล้วแหละทีวีเขาอาจจะลงข่าวไปเยอะแล้วแต่ยายแก้วเพิ่งรู้ไง เนี่ยมันมีติดเห็นไหมติดเขาติดอะไรนี่เห็นไหมตึกนี่เห็นไหม ทะลุออกไปนี่ ฮะ เนี่ยเห็นไหมสวยมากเลยพี่น้องกูด่ะ สวยจริงๆเลยเนี่ยพี่เนี่ยโอ้ อยู่ๆก็ได้มาเก็บบรรยากาศจะข้ามไปฝั่งนู้นยายแก้วไม่กล้าข้ามนู่นน่ะฝั่งนู้นมันมีผักตบชวาด้วยจ้ะนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะมันมีผักตบชวานู่นน่ะเห็นปะ เนี่ย มันก็เป็นแม่น้ำอันเดียวกันแหละแต่ว่าอันนี้มันจะใหญ่กว่ากันดูนะอันนี้มันจะใหญ่กว่ากันลูกสาวมันไม่ได้ไปฝั่งนู้นมันไปจอดฝั่งนู้นมั้งเนี่ยป้า เราไม่ได้ไปจอดฝั่งนู้นมั้ง ใกล้ๆเขานู่นน่ะ ฮะ
ใกล้เขาอะไรมันก็จะ
เลนตี ตรงนู้นมันเป็นระหว่างแม่น้ำนั่นเลยนะน้ำอย่างนี้เลยนะ
ไม่ก็เดินไปสิ
เออกลัวว่ะ กลัวสะพานหักเฮ้ยตกลงไปนะวางข้างล่างสิ โทรศัพท์อะ อย่าได้เสียโทรศัพท์ สวยมากเลยพี่น้อง ข่อยจะพามุเจ้าย่างออกกำลังกายไปพุ่นละย่างไป เดี๋ยว
พรุ่งนี้ก็ไม่เปิดแล้วด้วยสบายใจ
ไปสิ ตามเขาไปสิพี่น้อง ข้อยจะพาหมู่เจ้าย่างไปไกลๆ สวยไหม ว่ะ โอ้ ลูกมานั่งแล้ว <laughs> ลูกมานั่งต้งมงแหละ ลูกมานั่งต้งมงแล้วพี่น้อง รถวิ่งมา โอ้ แกว่าข้าไอ้นั่นไหม ข้าหมุนโทรศัพท์ไวเกินไปไหม ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากินแชนแนลเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะถ่ายต่อนะพี่น้องนะ